สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับพี่เอกอีกแล้วในเกมที่มีชื่อว่า DNA Evolution เกมนี้นะครับเป็นเกมที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนแปลง DNA ของเรานะครับ แล้วก็ไปสู้กับเหล่าร้ายนะครับ ตอนนี้พี่เอกก็ได้เริ่มต้นเกมแล้วนะ เป็นคนธรรมดานะครับ ตอนนี้ ว่าแต่ว่ามันจะเริ่มเล่นยังไงอ่ะ อ๋อ ต้องเลื่อนไปซ้ายขวา เอาละครับ ตอนนี้เก็บลูกไฟเข้าไปแล้ว เย่ดูตัวดิ เริ่มกลายเป็นมนุษย์ไฟแล้วครับ เอ้า พอโดนน้ำแข็งนะครับ รู้สึกว่าจะลดพลังลงไปนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะต้องเก็บแต่สิ่งที่เขาบอกเท่านั้นนะเฮ้ย มีบินได้ด้วยทุกคน เอาละพี่เอกเจอกับนั่นไง โอ้โห น้องหลามโอ้โห เรียบร้อยครับ น้องหลามยังไม่ทันทำอะไรเลย กางมือออกมาเรียบร้อยแล้ว ตาย ตุยเย่โอ้ย พี่เอกได้น้องหลามมาด้วยแหละ ต้องรับนะครับ อันนี้ไปดูโฆษณาก่อน ได้มาแล้วน้องหลามนะครับ แล้วก็อันนี้มี skin แล้วก็มี hat นะ อันต่อมาขอให้เราเก็บอะไรเนี่ย น้ำแข็งนะครับ กลายเป็นฉลามน้ำแข็งแล้วทุกคน ปับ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  โอ้โห ยังเท่อะเฮ้ย โห ดูหลังดิ โห กลายเป็นแบบฉลามยุคน้ำแข็งเลย เอาละ จะถึงแล้วเอ้ย ข้างหน้าอะไรอะ เฮ้ย ทุกคน ฉลามไฟ เอาละ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด เรียบร้อยนะครับ ง่ายมาก <laughs> เอาละ ได้อะไรมา ได้เงินมานะครับ เรามาปรับ DNA เรานิดนึงแล้วกัน พี่เอกจะเพิ่ม damage อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าพี่เอกต้องการความแรง ตอนนี้เป็น 13 แล้วนะทุกคน ไปลุยกันต่อเลยน้องหลาม อันนี้พี่เอกก็ได้หินมาแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังจะทำอันต่อไปนะ เป็น element ของสายฟ้านั่นเอง อันอื่นยังมีอีกเพียบเลย ว้าว เอาละ ไปต่อกันเลยนะครับ จึ๊บ ไปเลยน้องหลาม สู้ๆ คราวนี้เราจะต้องเป็นน้องหลามหิน <laughs> เอาละครับ น้องหลามเราจะเป็นหินนะครับ โห ดูมาแล้วหินเริ่มเกาะตัวแล้วนะครับ ปับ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  ทุบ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  เรียบร้อย อันนี้ต้องเอาไปอันหนึ่งเนาะ แล้วก็ขึ้นข้างบนนะครับทุกคน กระโดดเลย อ้าวไม่กระโดด <laughs> เอาละ ได้หินมาแล้วทุกคน จะเต็มแล้ว โห เดินไม่ไหวแล้ว ตัวหนักมาก อึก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  มาแล้วเฮ้ย ตุ๊บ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  โอ้โห โอ้ดิ้น โห สุดยอดอ่ะ เอาละ ตอนนี้ ไปต่อนะครับ เป็นก้อนหินแล้วก็เป็นไฟ เอาละ ลุยทุกคน ไปเลย เอ้ย เอ้ย เอา ทำไมเมาส์ไม่ไป โอ้โห ตอนนี้พี่เอกมาเล่นในเครื่องคอมนะครับ ไม่เหมือนเล่นในโทรศัพท์เลย คือมันเลื่อนแล้วลำบากมาก บางทีก็ไม่ค่อยไปนะ แต่ว่าเพื่อความสวยงามของภาพนะครับ เลยต้องยอมมาเล่นในเครื่องคอมนั่นเอง กระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โห ตอนนี้พี่เอกกลายเป็นฉลามแมกมาครับ ดูดิ ดูดิ มันเป็นแบบก้อนหินละลายอ่ะ เหมือนลาวา แล้วก็มีก้อนหินอ่ะ ตึ๊ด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  โอ้โห ล้มอ่ะ สู้ไม่ได้ทุกคน เป็นน้องหลามที่แข็งแกร่งมาก เฮ้ย พี่เอกได้สายฟ้าแล้วแหละ ต้องลุยนะครับ ตอนนี้อัดอย่างเดียวเลย อัด damage อย่างเดียวล้วนๆนะครับ พลังชีวิตไม่สนใจ ไปลุย เก็บสายฟ้า อือหือ ไปแล้วครับตอนนี้ได้สายฟ้ามาอีกแล้วนะครับแล้วก็ โอ้โหตัวตอนนี้ เหลืองไปเลย นึกถึงไอ้นี่เลยอะพวก God Enel อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พลังสายฟ้าเต็มเปี่ยม ครบแล้วคูณ2ครบแล้วทุกคน มาแล้วครับ เจออะไรอ่ะคราวนี้พี่เอกเจอฉลามแมกมาครับ ต่อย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 เรียบร้อยนอน สบายใจ ก็เป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆเลยนะครับน้องๆสามารถเล่นตามได้เลยนะ ไปต่อไปต่อนะครับสำหรับใครที่จะเล่นเดี๋ยวพี่เอกก็จะทิ้งลิงก์เกมไว้ใต้คลิปด้วยนะจ๊ะ เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ด้วยนะครับเล่นได้ทั้งหมดเลย เอาละคราวนี้จะต้องเก็บสายฟ้าแล้วก็น้ำแข็งรวมกันนะครับ เวลาเราจะเก็บอะไรเนี่ยในด่านนั้นนะครับให้เราสังเกตดูด้านบนนะทุกคน นี่เฮ้ยโอ้โห <laughs> มาไงเนี่ย อ๋อนั่นไงนั่นไงเขายิงมาจากฝั่งนู้นนะครับโหมียิง RPG ใส่กันด้วยอ่ะ เดี๋ยวหลบมานี้นิดนึงนี่กึบกึบกึบปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยแล้วทุกคน เฮ้ยธานอสเหรอ <laughs> อะไรเนี่ย สู้กับธานอสเฉยเลยเราเป็นฉลามนะเฮ้ยพี่เอกได้ธานอสแหละ อันนี้อะไรอะครับ open หน่อย อ๋อสุ่มของดีที่สุดคือหมวกไวกิ้งที่เขาหักข้างหนึ่ง30 10ตรงกลางแล้วกันเฮ้ย ได้เฉย โอ้โหดวงดีจริงๆเลย เอาละพี่เอกได้ <laughs> โอ้ ธานอสหมดกันหมดเลย <laughs> โอเคได้มาแล้วก็เปลี่ยนหน่อยนะครับ แต่ว่าใส่หมวกเหรอ มันจะแบบ ดูแปลกๆนะ ไวกิ้งธานอส เอาไปไปไปอันนี้เก็บลมนะครับแล้วก็เก็บไฟ <laughs> ดูดิ เอาแล้วธานอสเปลี่ยนธาตุ เก็บไฟแล้วก็เก็บลมนะครับจริงๆแล้วตามประวัติเนี่ยธานอสเขาเป็นพวกไททันนะเป็นยักษ์นะ ไม่ใช่ไททันเรื่องไททันนะ <laughs> ไม่ใช่พวกไททันวิปริตอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเป็นไททันยักษ์เลยนะครับ อยู่ในดาวอะไรพี่เอกจำไม่ได้แล้ว ปุ๊บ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 เรียบร้อยเจอกันหน่อยนี่ตัวอะไรอ่ะ ฉลามเหรอใช่ป่ะตุ๊ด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  ฉลามสายฟ้าโอ้โหฉลามดิ้นน่ะ แสดงว่าธานอสนี่แรงมากโอ้ยฮีโร่ตัวต่อไปอะไรไม่รู้ครับ อยากได้อยากได้ อันนี้พี่เอกอัดแต่แบบ damage อย่างเดียวนะตอนนี้37แล้วอ่ะทุกคน ไปต่อไปต่อ อันนี้ เป็นลมอย่างเดียวนะครับธานอสธาตุลมรูปอะไรไม่รู้อ่ะหน้าตาแปลกๆอ่ะธาตุต่อไปอ่ะ เอาละลุยกันเลยดีกว่า ไปเลยคุณลุง ไปแล้วลุงมันม่วงอึ๊บ ไฟไม่เอาเอาแต่ลม ไปลุยกันดีกว่ากระโดดตึ๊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 ดเรียบร้อยอันนี้ต้องเอาอันนึงอ่ะมาแล้วโหยิง RPG ใส่เลยอ่ะ โห กลัวสู้เราไม่ได้ใช่ปะล่ะ <laughs> ยิง RPG มาก่อนเลยทุกคน นี่เก็บลมอุ้ยหลบหลบหลบเอาลมอย่างเดียว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้ครับ เฮ้ยโอ้โหดินตกลงไปเลยอะ แรงจัด อ่ะไปกันต่อดีกว่าทุกคนตอนนี้ พี่เอกมีความรู้สึกว่าพี่เอกสู้ได้ทุกตัวแล้ว เพราะว่าอัพพลังไว้แบบเต็มพิกัดนี่หินและสายฟ้า เก็บหินและสายฟ้าอย่างอื่นไม่เอาต้องคอยหลบนะครับ เล่นง่ายเล่นง่ายเกมนี้ไม่ยากมากนะครับน้องๆเล็กๆก็เล่นได้ด้วย ไปเลยลุยลุย กระโดด เรียบร้อย โหต้องยอมเก็บไฟนะครับ หินแล้วก็สายฟ้าเฮ้ยพี่เอกเลื่อนเมาส์ไม่ค่อยไป เก็บไม่ได้ครบทุกอันน่ะโอ้โหน่าเสียดายเฮ้ยฉลามลมทุกคน งั้นเป็นลมไปซะนี่โอ้โหแขนพับขาพับไปเลย เอาละไปต่อรัวๆนี่ได้มาแล้วอะไรอ่ะ เป็นหัวกะโหลกครับเป็นธาตุอะไรธาตุหัวกะโหลกธาตุแห่งความตาย หรือว่าธาตุแห่งความมืด ไม่รู้เก็บไว้ก่อนเฮ้ย ใครกิ้งถังน้ำมันมาหลบดีกว่าอันตราย นี่ ตอนนี้พี่เอกก็เก็บสะสมหัวกะโหลกจะได้ครบแล้วนะครับมันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรคูณ2อ่ะคูณ2เรื่องต่อยนะครับจะทำให้เราต่อยแรงแล้วก็ต่อยเร็วขึ้น เก็บหัวกะโหลกโหอย่างเท่ดูดิทุกคนที่มือเขาเป็นแบบเหมือนไอ้นี่ด้วยนะ อะไรอ่ะกระดูกเอ้ยเดี๋ยวนี่พี่เอกสู้กับจอห์นวิกอ่ะ พี่เอกว่ามันกลับตาลปัตรแล้วเพราะว่า เมื่อกี้เราเป็นธานอสใช่ไหมแบบตัวระดับจักรวาลอ่ะแต่ว่าทำไมเราถึงไปสู้กับจอห์นวิกอ่ะจอห์นวิกจริงๆด้วยครับทุกคน มาไงเนี่ย <laughs> เอาใส่หมวกซะเลยดีไหมจอห์นวิก นี่อัพเลือดหน่อยดีกว่า ได้มา200นะครับเพราะว่าดูแล้วแบบเหมือนจะไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> เอาจอห์นวิกใส่หมวกมันดูแปลกๆนะพี่ก็เอาหมวกออกดีกว่า เออค่อยเป็นจอห์นวิกหน่อย ดูใส่แล้วมันแปลกๆอะดูดิ อ่ะ เอาออกนี่แหละดีแล้วไปลุยกันดีกว่าทุกคน คราวนี้ต้องเก็บอะไรนะหัวกะโหลกกับไฟเหรอ เป็นธาตุมืดกับธาตุสว่างเหรอแปลกดีนะ อ่ะไปลุยกันดีกว่าจอห์นวิกลุย ดูท่าเดิน เก็บหัวกะโหลกได้แล้วนะครับเอ้า <laughs> ไม่ได้สักอัน มาแล้วจอห์นวิกเริ่มเดือดเริ่มเดือด มาแล้วครับทุกคนปุ๊บ เลื่อนไปเลยเก็บกุญแจ แล้วก็หัวกะโหลกอีก ต้องหลบนะครับลมนี่เราไม่เอานะเดี๋ยวมันจะลดนะครับ จะถึงแล้วจะถึงแล้วเฮ้ย มาแล้วทุกคนอีกนิดเดียว หัวกะโหลกปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหพอดีเลยคูณ2เรียบร้อย ทีละลบ80อะครับ ไม่ธรรมดานะทุกคน ไปต่อไปต่อเพลินเลยนะก่อนไปอัพพลังก่อนเพราะว่าจอห์นวิกนี่เขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นนักฆ่าใช่ไหมเป็น assassin นะครับ แล้ววันนี้ต้องเก็บน้ำแข็งกับลม เก็บให้หมด ไปไปไป อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว น้ำแข็งนะครับก้อนหินไม่เอาเอาน้ำแข็งมันสไลด์แล้วมันโอ้โหเกือบไปเกือบโดนสายฟ้าเนี่ย เอ้ยโดนจนได้ทุกคนหลบไม่พ้นน่ะ จะเข้าไปเอาดีไหมอ่ะ เข้าไปเอาไม่ทันเลย เอาน้ำแข็งดีกว่า เอาละ ตอนนี้มาแล้วนะครับ ปึ๊บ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  นี่ ชนะอย่างง่ายดายนะครับ เพราะว่าเราอัพแต่พลังโจมตีอย่างเดียว เราไม่สนใจอย่างอื่น ไปต่อไปต่อนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตัวต่อไปจะได้ตัวอะไรมานะ แต่ว่าพี่เอกว่าดูหัวมันแปลกๆนะ หน้าตาเหมือนเกาลัด เฮ้ยอะไรอะสเปซ เฮ้ยธาตุอวกาศ นี่สิถึงจะเรียกว่าธาตุมืดของแท้ เอาแล้วตอนนี้จอห์นวิกนะครับ จอห์น <laughs> โอ้ยดูดิเป็นสีม่วงเลยอะธาตุอวกาศอย่างเท่ เอาละหลบหลบเฮ้ยเดี๋ยวหลบตรงนี้ก่อนโหยิงมาต้อง2ลูก หลบหลบนี่ แล้วก็กระโดด เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกว่ามันด็อกเตอร์แมนฮัตตันโหใช่เลยท่าบินนี่ใช่เลย โห เอามาสู้กัน เฮ้ยตุ๊ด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 เรียบร้อย โหน้องๆคนไหน ถ้ายังไม่รู้จักด็อกเตอร์แมนฮัตตันนะครับ เขาจะเป็นคนที่แบบ สลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ในระดับโมเลกุลนะครับ แล้วก็สามารถเอากลับมาได้อีกนะครับ เฮ้ยพี่เอก <laughs> โหนึกว่าหัวเกาลัดเป็นใคร ดูดิโจ๊กเกอร์เฉยเลย แล้วก็พี่เอกได้นี่มาด้วยนะครับกรูดกรูด I am Groot <laughs> ธาตุไม้อ่ะ เอาแค่โจ๊กเกอร์ตัวเดียวพอแล้วกันนะวันนี้ ตัวอื่นไม่น่าจะไปไหวนะครับ เล่นนานมากเลยนะเกมนี้ ไปต่อกันดีกว่า กรูดเก็บไม้เก็บไม้ไป ผู้ชายเก็บไม้ เปลี่ยนใจละไปทางซ้ายดีกว่า <laughs> เรียบร้อยนะครับ เพียบเลยทางซ้ายได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ ซ้ายกับขวา ซ้ายแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปตรงกลาง ใครก็ช่างกิ้งถังน้ำมันใส่เราจัง พับพับพับโอ้โหเท่เลยนี่ เป็นไง โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ที่เป็นกรูดนะครับ I am Joke Groot <laughs> มาลุย อ้อเรียบร้อย ชนะไปอย่างสบายๆ เอาละก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกมากเลยนะครับสำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เอกคนละ1ไลค์ด้วยนะจ๊ะ วันนี้พี่เอกก็ต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับโจ๊กเกอร์ของพี่เอกนะครับ บ๊ายบายจ้า